สวัสดีค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดตรัง วันนี้เราจะพามาพบกับกลุ่มจัดซื้ออุปกรณ์เตาเผาถ่านเตาลานไม้ลูกแก้วค่ะ
ครับวันนี้นะครับ ได้รับเกียรตินะครับจาก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ จังหวัดตรังนะครับ พร้อมทีมงานนะครับมาติดตาม กลุ่มที่ขอกู้ยืมเงินนะครับ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตอนนี้เราอยู่ที่ กลุ่มที่บ้านหลังควรหมู่ที่ 21 ตำบลเขาวิเศษ นะครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่กับนะครับท่านประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนนะครับสตรีตำบลเขาวิเศษครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางคณะขับเคลื่อนนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับพร้อม ทีมงานพัฒนากรนะครับ แล้วก็สมาชิกทั้ง3ท่านนะครับที่ขอกู้ยืมเงินนะครับ
ค่ะวัลลีอ่อนรุที่ประธานโครงการค่ะ มีสมาชิกกลุ่มคือกาญจนาเฉลิมชัย แล้วก็สุภลักษณ์ศรีสุขค่ะ
ยื่นกู้เมื่อไหร่แล้วก็กู้เป็นจำนวนเงินกี่บาทคะ
พ.ศ. 2569 ค่ะ ยื่นกู้ 100,000 บาทค่ะ
หลังจากที่ได้รับเงินจากกองทุนสตรีแล้วพี่ได้นำเงินไปซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้อ เศษไม้ยางพารา แล้วก็ถังเหล็กสำหรับวางเตา เผานะคะ แล้วก็กระสอบ UFM สำหรับบรรจุถ่าน แล้วก็ เชือกฟาง ตะกร้าสำหรับร่อนถ่านค่ะ
แล้วส่วนในสถานที่ดำเนินการเนี่ยอันนี้อยู่ในเขตชุมชนไหมคะ
อยู่ไกลชุมชนออกมาค่ะ ประมาณ1 กิโลค่ะ
แล้วในการดำเนินการในการเผาถ่านเนี่ยค่ะได้มีใบอนุญาตถูกต้องไหมคะ
มีใบ อนุญาตของอบต.เขาวิเศษค่ะ
ได้ขออนุญาตมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปี 2559 ค่ะ
แล้วคิดว่าพอหลังจากที่เราได้รับเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วเนี่ยกลุ่มของเรามีการพัฒนายังไงขึ้นบ้างคะ
ทำให้ รายได้ของกลุ่มเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางการตลาดทางกลุ่มได้จำหน่ายผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
มีคนในชุมชนเข้ามาซื้อด้วยค่ะจำหน่ายปลีกด้วยแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางจากกรุงเทพมารับซื้อด้วยค่ะ
ตอนนี้รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
10,000 กว่าบาทค่ะ
แล้วคิดว่าวันข้างหน้าถ้าอยากจะให้แนะนำเพื่อนๆพี่ๆหรือสตรีเข้ามารู้จักกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
เป็นกองทุนที่ดีที่สามารถช่วยเหลือสตรีที่ว่าตั้งใจ สร้างรายได้ส่งเสริมครอบครัวค่ะ
ได้มาเห็นจริงสถานที่จริงทำจริงแล้วก็ สนับสนุนให้โครงการเดินมารวมทำกิจกรรมนี้ด้วยพอไหมกับตาแล้วก็รู้สึกว่าดี ได้พ้นจะเป็นตัวอย่างของ ตำบลเขาวิเศษต่อไป
ผมในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่21บ้านหลังควรนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกองทุนที่ดีนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือสตรี ที่มาต่อยอดในการทำ โครงการเพื่อหารายได้เสริมนะครับ และก็โครงการเผาถ่าน ลานไม้ลูกแก้วนะครับ เป็นการนำเศษไม้จากโรงงานมาทำเป็นถ่านนะครับ เพิ่มมูลค่านะครับ และก็สามารถ เพิ่มรายได้กับครัวเรือนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนที่เหลือจาก การเผาถ่านนะครับ ก็สามารถทำเป็นถ่านอัดแท่งขายได้ อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าการเผาถ่านจะต้องอยู่ห่างจากชุมชนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าห่างจากชุมชนมากพอสมควรครับ ก็เห็นด้วยกับการ ดำเนินการของโครงการนี้ครับผม
วันนี้เราก็ถือว่ามาดูนะครับสถานที่จริงนะครับว่าทำจริงหลังจากได้รับโอนเงินแล้วนะครับ ก็มีการได้ซื้อนะครับอุปกรณ์นะครับเพื่อทำโครงการนะครับ วันนี้ก็มาดูเห็นกับตาแล้วนะครับ ทางจังหวัดก็มาดูด้วยนะครับ วันนี้ครับ
ใช่ค่ะ